สวัสดีครับ เครื่อง ฮอนด้า ส่งซ่อมนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดเลยนะครับ คุณดำรงเดชบัวรพานะครับ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งซ่อมนะครับ อาการเบาเครื่องดับเสียงดัง เคยส่งซ่อมแถวบ้าน เปลี่ยนลูกสูบแหวนเปลี่ยนคาบูมาแล้วนะครับ แต่เปลี่ยนมาจริงๆนะแต่มันไม่ดีนะ อาการเหมือนเดิมและเสียงดังไม่ได้ใช้หลายเดือน ผมมาถึงผมจัดให้อย่างหนักเลยฮะ เปลี่ยนคาบู เปลี่ยนกอง เปลี่ยนชุดคลัตช์เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะฮะรหัสและเครื่องของลูกค้านะครับ GCAMP 1180432 นะครับนะตัวนี้ผมทำการตีปลอกสูบใหม่เปลี่ยนลูกสูบแหวนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะมาลองเทสก่อนการจัดส่งนะลองสตาร์ทดู อย่างสวยครับล้างให้เรียบร้อยจับรอบเดินเบาอยู่ที่ 1,000 กว่ารอบนะเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดู เสียงเงียบเลยนะครับตัวนี้นะรอบเดินเบานะครับ ลองเร่งดู ไม่มีควันเลยนะครับ 4,000 กว่ารอบนะครับ รอบสูงสุดนะครับ ตัวนี้ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ ไม่มีเสียงเขกเลยนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ผมคิดลูกค้าไป 1,900 บาทนะครับ เปลี่ยนให้หมดพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวชุดแฮนด์เดี๋ยวผมจะถามลูกค้าอีกที เพราะชุดแฮนด์ที่ติดมาไม่ดีนะ จะเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ตัวนี้ยังเจ๋งเลยนะครับ หัวเทียนเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวนะครับ สนใจซ่อมแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับ หรือว่าส่งซ่อมได้เลยนะฮะไส้กรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะอย่างสวยเลยฮะเอาปิดลองปิดแล้วสตาร์ทใหม่ สตาร์ทง่ายๆเลยฮะชิวๆฮะฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับสวัสดีครับ วังสะพุงรอรับสินค้าได้เลยครับสวัสดีครับ